มันไม่ได้ ทุกอย่างมันเป็นเพราะกูเลยขอคนเดียวห้าแผ่น กลับมาลองกูเกิดผิดที่แม่งเอ้ย
อ๋อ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 
ในอาร์กติกก็ได้ เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เหี้ยเกียร์ปาด ไอ้ควายใครไม่เปิดกระจกแล้วไม่โดนปาด
มือหูฟังเขาด้วยซื้อมาโคตรแพงต้องแบบนี้ เอ้า
กูดูอะไรวะไอ้กูดูอะไรเนี่ย
อะไรวะมันทำอะไรกันวะเฮ้ยดูกูมาเนี่ย
ตายได้ยังไงวะยิงไหล
ซ้ายขวา
กระทิงตัวหนึ่งห้องเกม ตัวหน้าข้างยิงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
What the fuck
ใคร
แฮก แฮกชัดๆไม่เห็นอะไรในตัวมันวะ
เราไอเกมอ มันไม่รู้ว่ามึงวางในห้องนี้
โอ้ย
Op four has located a bomb.
เอา
ติดตัว
วาง
อะไรแดงอะ
แดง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 เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้คอก
เอาได้
เอาลูกมา
รอให้มันทุบกระจก
สตาร์ทมาล่ากูก็มา ฟันหมดกูตาย
เหี้ยปืน
เข้าตรงหน้าจอนะ มันเข้าหน้าจอมาแล้วยังไม่ว่ายัง เข้ามาแล้วไอ้เหี้ยแอบโดดเข้ามาเหี้ยเนี่ยเพียบเลย ไปกู้แม่งเลยมอน
พักกูไป
ยิงไว้ยิงไว้ดัดยิงไว้ดัด
แล้วมันรีโหลดโชว์
ไอ้เหี้ยแคปคานนี่แม่งบ้าไปเลย <laughs> มันบอกมึงบ้าออรัสบอกเลยไม่ต่ำกว่าสี่หมัดอะไอ้เหี้ยไม่มีใครเข้าข้างมึงไง
ต้องเป็นคนไปโดนสวนสี่บัตรกันก่อน
โอ้โห มึงคิวเสร็จแล้วเถอะ
เฮ้ย
อ๋อโอ้
ไปฮิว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 มีเครื่องฮิว ไม่ต้องฮิวไอ้เหี้ย
แค่เดือดท้ายมึงอะว่อน อุ้ยตอนนี้ช่วยชีวิต เฮียตอนนี้เซฟ
นำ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  ห้องปีห้องปีห้องปี
พี่โซโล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 
ทำไมโต
โอ้ยเหี้ยไม่โคตร
มาอยู่อยู่นี่อยู่
ไหนวะ
มันอยู่นี่ มันห้อยอยู่เพื่อน
ไอ้มอนลงมาให้กูมันลงมาให้กู
Fifteen seconds left.
มันอยู่ด้านบน
โอ้ยเหี้ยแล้วกูแหกปากกูดังเลยสัส
โอ๊ยอ้าว
โอ้ยเหี้ยเละเละจัด เละจัด
กดเละมอนหนึ่งวะ
เละจัดเลยมอน
อยู่ลึกเลย วี ไอ พี อยู่ที่ จบลงแฮท
เฮ้ยวางได้ไงวะ
พออ่ะเมื่อกี้ มันดูสแกนดูมึงนะเว้ย พอพอพออยู่มากี่เลยมันสแกนดูมึงอยู่ ปิงแดง เขาปิงแดง เขาปิงแดง สองตัวสองตัวบันบันไดมันเอาไอ้ประตูมันออกประตู ประตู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 มาสี่ ประตูมาสี่ประตูมาสี่มันอยู่ประตูมาสี่สองตัวเลย อีกตัวหนึ่งสวย
ว้าว
สวย เป็นไง
ไอ้โซ ไอ้เหี้ย
เจ็ดเจ็ดออก
โอ้ยเฮียโดนเฮียแล้ววะ
ห้องเล็กนะ
อยู่ห้องเอหมดเลยถ้ากูเดา
เฮ้ย
เอโก On ping on ping red
เฮ้ย
โอเค
แม่ง
สู้ สู้
กูเห็นไอ้ควาย มึงเจอวิชาลับที่รับเรียนมาจากจีน
ปิดให้กูด้วย เฮ้ยมันเข้ามาแล้วไอ้เหี้ย เอ้า
อะไร
กลางกลาง
เชี่ยเดี๋ยวนะ
อันตราย ย่องอยู่
ยิด บันไดแล้วเหรอ
มันขึ้นมาบันไดแล้วบันไดมาแล้ว
ไวจังวะ
บอมเบย์
โลนะโอ้โห
โนแมท
โผล่มาแล้วบันไดสตาร์ทดี้ แต่ยังไม่เข้านะอยู่หน้าโฮหน้านั่นอยู่ตายห่าบัก
คารีน่าจะยังอยู่ด้านนอก
ใช่ สตาร์ทดี้
ไปพีทำไมวะ
กาลีน่าจะอยู่ซ้ายนะอ๋อเนี่ย
เชี่ยเอ็ดไอ้สัส แม่มึงตาย